เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไดโวนะครับ ย้ายบอร์ด control มาไว้ในตู้นะครับ เพื่อยืดอายุในการใช้งานนะครับ ส่วนแผงนะครับ แผงจะใช้ยี่ห้อแลบดี นะครับแลบดี ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์ นะครับ ของ mono half cell สองด้านกระจกสองด้าน อนุกรมสามแผงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสามแผงนะครับ โครงสร้างเทปูน ปูนกำลังมานะครับ วันนี้ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอร่องคำ มาดูท่อนะครับ ท่อน้ำออก อันนี้จะเป็นท่อห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วเกือบเต็มท่อ มันไม่มีแดด น้ำได้แบบนี้เลย ส่วนปั๊มจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ข้างล่างเลย ท่อดูดห้านิ้ว อันนี้เป็นปั๊มไดโว ยี่ห้อ GTL นะครับ รับได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโวลต์ไม่เกินนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม เก้า เก้า แปด แปด ห้า ครับผม ร้านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ดีครับ